สำหรับ EP นี้ก็พามาดูพระปิดตานะครับ เป็นพิมพ์พุงป่องเนื้อผงคลุกรักจุ่มรักนะครับ ซึ่งเบื้องต้นเนี่ยพระค่อนข้างบางมากเลยเห็นไหม ลักษณะพระนี่บางมากนะครับบ่งบอกถึง คนโบราณหรือทางพระเกจิเนี่ยค่อนข้างไม่ได้ห่วงเนื้อนะ แต่มองว่าการจะทำพระคลุกรักขึ้นมาเนี่ยมวลสารต่างๆว่านต่างๆเนี่ย ค่อนข้างใช้หลายอย่างนะครับ ฉะนั้นเนี่ยเพื่อจะให้แจกจ่ายให้ถึงกับคนอื่นเนี่ย จึงมีการนะครับเซฟเนื้อของพระไว้บ้างนะครับ ซึ่ง ดังในคลิปเนี่ยคือพระปิดตาพุงป่องใหญ่นะครับ พิมพ์พุงป่องใหญ่หลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่า เราจะเห็นได้เลยว่าด้านหลังเนี่ยอะไรที่เหมือนกันนะครับ ลักษณะการยุบลงไปจากการกดมือเนี่ยเห็นไหมยุบลงไปเหมือนกันเลยนะครับบ่งบอกถึงอะไรบ่งบอกถึงว่าพระนี่ทำด้วยมือนะครับ ด้านหลังมีรอยนิ้วมือ ซึ่งส่วนตัวผมมองแล้วว่า พระลักษณะบางขนาดนี้จะมีการถอดแม่พิมพ์เนี่ยค่อนข้างยากนะครับ ค่อนข้างยากนะเพราะพระนี่มีขนาดบางมากๆนะครับ เห็นไหมแล้วที่สำคัญเลยคือความเป็นคุกรักเนี่ยถ้าไม่เก่าจริงอ่ะ ไม่สามารถจะถอดได้นะครับ แล้วก็ดูเก่า นะครับ เห็นไหมเนี่ยลักษณะนะครับ ความหนาไม่เป็นไรครับ แต่ลักษณะคือบางมากๆจริงๆนะพระแม่พิมพ์เดียวกัน พระแม่พิมพ์เดียวกันเห็นไหมเนี่ยลักษณะด้านข้างยังมีรอยงัดอยู่เดี๋ยวผมให้ดูรอยงัด เห็นไหมรอยงัดด้านข้างนะครับ บางองค์ก็จะอยู่ด้านล่างนะ อันนี้เป็นรูตากรอยเสียบรูตากนะครับ หลังจากกดแล้วพระยังหมาดอยู่นะครับเขาจะมีการนำไปตาก เบื้องต้นนะ นี่นะครับพาดูเนื้อ เห็นไหม รักร้อยปีจะร่อนอัตโนมัติเลยนะครับ แต่ถ้าพระใช้เนี่ย แต่ถ้าเป็นพระใช้เนี่ย รักจะแนบกับเนื้อไปเลย อย่างอันเนี้ยพระร่อนเองนะครับเพราะพระไม่ได้ใช้ เห็นไหม ลักษณะการแตกการย่นเนี่ยธรรมชาตินะครับ นะขนาดเท่ากันสิ่งที่จะบอกก็คือว่า พระแม่พิมพ์เดียวกันกดออกมาทำไมถึงเหมือนกันนะครับ จะเหมือนกันในลักษณะแม่พิมพ์นะ แต่ความหนาเนี่ยไม่จำเป็นต้องเหมือนนะครับ ซึ่งพระแท้หรือพระเก่าจริงๆอ่ะเราไม่ต้องไปคิดเยอะนะครับ เก่าคือเก่านะ ถ้าจะไปถามใครก็ให้มันได้คำตอบกลับมามันถึงจะได้เรียนรู้ไปด้วยกันนะครับ ก็ฝากกดสติกเกอร์นะ เดี๋ยวรายละเอียดเรื่อง การบูชาเนี่ยเดี๋ยวผมลงไว้ให้ในด้านล่างนะครับ ขอบคุณที่ติดตามกันครับ